คุณพ่อยอดชายอันดับหนึ่งหลายคนก็คงจะนึกถึงโนฮาร่าฮิโรชิในตอนนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักที่ทำให้ใครหลายคนรักเขาขึ้นไปอีก
และ
ในตอนหนึ่งของชินจังหลังจากที่ฮิโรชิกลับมาที่บ้าน เขาก็เห็นว่ามิซาเอะมีท่าทีที่อิดโรยเอาแต่ถักผ้าพันคออยู่หลายวันจนแทบไม่มีเวลาทำอย่างอื่น
เพราะ
แม้แต่กับข้าวก็ยังเป็นแค่บะหมี่ถ้วยง่ายๆดึกฮิโรชิตื่นขึ้นมาก็ยังเห็นมิซาเอะนั่งถักผ้าพันคออย่างตั้งใจเช้าวันรุ่งขึ้นวันที่โรงเรียนจัดตลาดนัดประจำปีคุณแม่ก็เตรียมของทำมือมาขายกันอย่างคึกคัก
ตก จน เหล่า
และมิซาเอะก็เอาผ้าพันคอผืนนั้นที่เธอใช้เวลาถักมาหลายวันมาวางขายด้วย แต่ด้วยฝีมือที่ยังไม่ชำนาญนักผ้าพันคอจึงออกมาดูยุ่ยี่นิดหน่อย เด็กๆรู้ดีว่าคุณแม่ของตัวเองนั้นตั้งใจทำแค่ไหน ทุกคนก็เลยช่วยกันภาวนาให้คนมาซื้อไวๆ
เวลา
ผ่านไปเสื้อของคุณแม่คาซามะขายออกอันแรกด้วยถุงมือของคุณแม่มาซาโอะและตุ๊กตากระต่ายของคุณแม่เนเน่คนขายได้หมดยกเว้นผ้าพันคอของมิซาเอะที่ยังวางอยู่บนโต๊ะคนก็ให้กำลังใจแม้จะเริ่มกังวลเล็กน้อยอากาศเริ่มหนาวขึ้นทุกทีเด็กๆเลยพากันไปห้องน้ำและมิซาเอะก็ไปด้วยระหว่างนั้นก็มีเงาของใครบางคนเดินเข้ามา
ตาม ทุก ทุก อาก ระ ก่อนที่
จะหยิบผ้าพันคอผืนนั้นไปจ่ายเงินอย่างเงียบๆเมื่อมิซาเอะกลับมาทุกคนต่างก็ยินดี เจ้าตัวถึงกับพูดไม่ออกและไม่คิดเลยว่าจะมีคนซื้อของแบบนั้น วันต่อมาขณะที่ฮิโรชิกำลังจะไปทำชินจังก็มาส่งพ่อถึงหน้าบ้าน
งาน
แล้วบังเอิญเห็นว่าในกระเป๋ามีผ้าพันคอผืนนั้น พอพ้นรั้วบ้านฮิโรชิก็หยิบมันออกมาใช้และมีเพียงแค่มิซาเอะเท่านั้นที่ไม่รู้เลยว่าใครซื้อผ้าพันคอของเธอไป
และ